สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมแชมป์เป็นฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT นะครับ คันนี้จะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมคันนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดกันชนหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ อันนี้นะครับกระจังหน้านะครับ ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านนอกนะครับ ตัวหนังสือ Ford ด้านในนะครับ ก็จะทำเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ ผมสามจุดตัวนี้นะครับ สีเหลือง ไฟ แอล อี ดี สามารถเลือกได้นะครับ จะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นไฟรูปตัว C นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นอะคริลิกสีดำตรงนี้นะครับ ผม ด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกเดิมนะครับ XLT จะมีไฟตัดหมอกมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกเดิมนะครับ ใส่ได้พอดีเลยครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นกันชนด้านล่างนะครับ กันชนด้านล่างนะครับ ก็จะทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีเงินนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นสีดำด้านล้วนก็ได้นะครับ ผม ถัดมานะครับ ผมด้านบนนะครับ ก็จะใส่เป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ จะมีรูปแรดกับรูปม้านะครับ แล้วก็จะมีแบบสกู๊ปทรงเตี้ยทรงสูงธรรมดาก็มีนะครับ สามารถเลือกได้ แล้วก็จะติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ อันนี้ก็จะเอาโคมเดิมของแท้นะครับ ไปทำนะครับ ใส่เป็น daylight นะครับ แล้วก็ครีบฉลามสามขีดตรงนี้ แล้วก็ใส่วงแหวนตรงนี้นะครับ ผม วงแหวนสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นแบบกลมหรือว่าแบบเหลี่ยม แล้วก็ใส่ Devil Eye นะครับ Devil Eye ก็เลือกได้นะครับ แต่คันนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับ ด้านข้างนะครับ ผมก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ผม ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับ จะมีแบบหมุดกับแบบเรียบ แม็กนะครับ ผมจะเป็นแม็กลายดอกไม้ขอบสิบแปดนะครับ พร้อมกับยาง บี เอฟ นะครับ ผมซีรีส์ยางนะครับ ผม สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ แก้มข้างนะครับ XLT จะเป็นสีโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ ส่วนกระจกนะครับ จะใส่เป็นชุดครอบแบบแต่งนะครับ ผมจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบวิ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องเท้านะครับ ผมนี่ถัดมานะครับ ผมด้านบนนะครับ ก็จะติดราวหลังคาให้กับให้กับลูกค้านะครับ ผมก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ ผม แล้วก็จะมีติดเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ ผมสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ranger แดงครับ มือเปิดนะครับคันนี้ก็จะเป็นสีดำจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ สติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นลายสาดโคลนนะครับ ผมมีคำว่า Ranger ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ผม ถัดมาด้านหลังนะครับ จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงเหมือน Hummer นะครับ ผมจะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับ ด้านบน ถัดมานะครับ ผมจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ผมจะเป็นทรง วี สอง นะครับ สี smoke นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ครอบฝาท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นใส่แบบครอบฝาท้ายแบบใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้าน ตัวหนังสือ Ford ทำเป็นสีเงินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีติดโช้คฝากระบะท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะครับผม เวลาลงก็จะ slow นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอะไหล่เดิมนะครับ ก็จะถอดคืนให้กับลูกค้านะครับผม กระบะ liner ก็เป็นของแท้ฟอร์ดเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นกันชนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันชนของ Outlander นะครับผม มาพร้อมกับที่ลากเรือนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ห่วงลากจูงสีแดง ตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ ผมจะเป็นสีขาวนะครับ ก็จะมีไฟสองขอบป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับ สีขาว มาชมภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับผม เอ็กซ์ แอล ที เดิมๆจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะครับ ผมเดินด้ายสีเทานะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ แล้วก็หน้าจอนะครับ ปกติ เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นหน้าจอเดิม แปด นิ้วจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ให้กับลูกค้านะครับ เจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจอยากจะแต่งแนวนี้หรือว่าอยากจะแต่งแนวไหนนะครับ ผมส่งแบบหรือส่งตัวอย่างมาให้ผมดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี Line ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ